เอ่อรู้จักพี่พลจากเพื่อนเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนอ่ะเป็น เอฟ ซี ของพี่พลแล้วก็ตอนที่นะพี่คิดว่าเอ้ยจะจะลองศึกษาแบบจะเทรด forex อ่ะเพราะว่าไม่ได้ทำงานอะไรละก็เลยทีนี้ก็จำได้ว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาเทรดอยู่เพราะว่าเขาเคยโชว์อยู่ที่หน้าหน้าเฟซเขาก็เลยทักไปถามแล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยเขารู้จักอาจารย์อยู่คนนึงคนเนี้ยของจริงเขาเก่งมากเลยนะแล้วเขาก็แชร์หน้าเพจพี่พลมาให้ค่ะก็เลยรู้จักพี่พลจากตอนนั้น เออหลังจากที่เพื่อนแชร์เพจมาให้ก็ทีนี้น้องฟี่ก็เข้าไปดูในในโพสต์ก่อนในในหน้าเพจอะค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ตามไปดูในไลฟ์แล้วก็ไปดูใน YouTube ทีนี้คือเวลาพอเข้าไปดูใน YouTube แล้วรู้สึกว่าเออพี่พลพูดแล้วแบบค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายด้วยความที่น้องฟี่เป็นมือใหม่อะค่ะเออเข้าใจเข้าใจง่ายฟังแล้วอ๋อคิดตามได้อะไรได้แล้วทีนี้แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังแกะหน้าหน้าเทรดไม่เป็น <laughs> เพราะว่ายังเทรดไม่เป็นเลยอะค่ะ แต่ว่าที่เห็นบ่อยๆก็คือพวกเอ่อ pullback ร้อยล้านอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เลยเออมีมีเอ๊ะในใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> เพราะว่าเห็นคำนี้ตลอดเลยอะค่ะแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าแบบว่าเออไอคำเนี้ยมันมันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไม่ไม่ค่อยรู้ศัพท์เกี่ยวกับพวกเรื่องของการเทรดเลย เอ่ออันนี้ต้องยกความดีความชอบให้เพื่อน เพื่อนยุเลยค่ะเพื่อนบอกว่าเออคือตั้งแต่เขาติดตามเป็น เอฟ ซี ของพี่พลมาเขาบอกคนเนี้ยของจริงที่สุดแล้วให้ลองทักไปถามว่าพี่พลอะมีสอนไหมเพราะว่าด้วยความที่เออเพื่อนนะคะเขาเขาเรียนที่สำนักอื่นมาหลายสำนักแล้วแล้วเขาเสียเงินเยอะมากหลายแสนมากแล้วก็เขาบอกว่าแต่เขาได้ไม่เท่ากับที่เขาแกะหน้าเทจพี่พลจากหน้าเฟซอะก็เลยแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> คือตอนนั้นก็ยังแบบสองจิตสองใจนะแต่ว่าเขาคือเพื่อนอะแกะจากหน้าเทจแล้วเขาก็บอกว่าเขาดูเอ่อที่พี่พลสอนฟรีในในหน้า YouTube อะค่ะแล้วเขาบอกว่าเข้าใจมากกว่าที่เขาเสียเงินไปเรียนก็เลยแบบโอเคงั้นเอานี้แหละคนนี้แหละ <laughs> คือนอฟฟิศเทรดไม่เป็นเลยค่ะคือเริ่มมาจากศูนย์เลยตรงนี้ก็เลยคิดว่าแบบว่าเออแต่ว่ามีเห็นแบบว่าเพื่อนเพื่อนโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของที่เหมือนเขาโดน เอส แอล กันบ่อยแต่อันนี้ก็ยังยังไม่ค่อยรู้เพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้น <laughs> ค่ะ คือตอนแรกเลยอะค่ะเออตอนแรกอะก่อนที่จะเรียนอะน้องฟี่คิดว่ามันน่าจะยากเพราะว่าเหมือนหลายๆคนบอกว่าต้องหลายๆปีต้องแบบโอ๊ยเขาเรียนกันแบบว่าเขาเขาเทรดกันมาแบบหลายปีมากอย่างเงี้ยแล้วเราก็จำมาเพราะว่าเขาพูดกันแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่าเราอาจจะแบบว่า คิดว่าจริงๆอะตอนที่ก่อนจะเรียนคิดว่าถ้าเกิดเราเรียนกับเพื่อนๆเราน่าจะลังท้ายเพื่อนๆแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีพื้นฐานเลยทำอะไรไม่เป็นเลย คือแบบว่ากดเปิดออเดอร์ยังไม่เป็นเลยยังไม่รู้ว่าเขากดกันตรงไหนเลยอะแล้วพอเรียนจริงๆแบบว่าเอ้ยมันไม่เหมือนที่คิดว่ะ <laughs> คือคือชอบตรงที่พี่พลสอนเรียงลำดับแบบทีละ step แบบหนึ่งสองสามเลยแบบว่าแล้วมันเข้าใจง่ายภาษาก็เข้าใจง่ายก็คือแบบคนใหม่ก็คือเข้าใจได้เร็วแล้วก็สามารถทำตามได้เลยอ่ะไม่คิดว่าแบบตัวเองจะได้ผลที่มันเกินคาดขนาดนี้ อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วหลังจากที่สมัครเรียนกับพี่พลเสร็จแล้วใช่ไหมคะวันรุ่งขึ้นน่ะ น้องพี่ก็ไปสมัครเรียนหุ้น <laughs> กับอีกคนนึงแต่ขอขอไม่เอ่ยนาม <laughs> แล้วก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือยังไม่ได้ดูคลิปพี่พลยังไม่ได้ดูคลิปเลยแล้วก็คิดว่ามันเป็นคนละอย่างกันเพราะว่าคิดว่าเออ forex กับหุ้นคนละแบบกันเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้เรื่องอะค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยได้เรียนหุ้นน่ะหลังจากที่ดูคลิปพี่พลไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้สิ่งที่เจอในในที่เรียนหุ้นและเรียนสดด้วยนะคะคือเขาสอนทั้งหมดอะไม่ถึงหนึ่งในสี่ที่เรียนกับพี่พลในคลิปอะ แล้วแบบอุ๊ยเสียเงินแล้วเสียดายแบบเสียดายเงินมากๆเสียเวลามากแล้วก็แบบว่าเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ากูบอกมึงแล้ว <laughs> เพื่อนบอกว่ากูบอกแล้วมึงอย่าห้าว <laughs> แล้วคือแบบว่าอันนี้พูดได้จริงๆนะว่าแบบเรียนกับพี่พลคือคือมันครบจบในที่เดียวเลยอะเลยแบบโอ๊ยจะขอเงินคืนก็ไม่ได้ <laughs> จะขอเงินคืนก็ไม่ได้แบบว่าเออเสียเงินไปแล้วอะเนาะตอนนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนหุ้นไม่ได้เรียนหุ้นแล้วก็คือปล่อยทิ้งเลยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอะ เออจริงๆเนื้อหาตอนที่ดูใน YouTube อะค่ะตอนแรกน้องพี่คิดว่าก็ค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะตอนตอนแรกนะเข้าใจว่าเออเนื้อหานะจะซ้ำกับใน YouTube บ้างแหละแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรียนจริงๆคือโหแบบแน่นมาก <laughs> แน่นแบบจุกๆเลยอะ แต่ว่ารู้สึกดีมากเพราะว่าลำดับการสอนมันเป็น step มากพี่พลคือคือทำให้คนที่แบบคนใหม่อะก็เข้าใจได้ง่ายแล้วก็คนที่เคยเทรดมาแล้วก็ปรับตัวได้ดีด้วยอะ เออมันคือเนื้อหาแบบไม่ไม่โดดไปโดดมาแล้วเราสามารถปฏิติประต่อเรื่องราวได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลายๆคนที่ที่น้องฟี่ว่ามีปัญหาจากจากที่อื่นเพราะว่าเรียนแล้วไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ยังไง เออแต่ว่าอันเนี้ยพอเรียนแล้วใช่ไหมคะพอดูแค่แค่ดูจากในเอ่อวิดีโอที่พี่พลส่งมานะลองเอามาแบบมองกราฟเองแล้วแบบเอ้ยเข้าใจเลยอ่ะเออมันมันมองง่ายขึ้นอะไรมันง่ายขึ้นแต่ว่าส่วนที่สำคัญเลยคือการบ้านเยอะมาก <laughs> มากแบบมากมากมากเลย <laughs> แต่ว่าน้องพยายามที่จะทำการบ้านส่งตลอดเพราะว่าเราเราด้วยความที่เราเป็นคนใหม่ด้วยก็พยายามที่จะรักษาวินัยตัวเองด้วยในส่วนเนี้ยเพราะว่าเพื่อที่ให้เราตามเพื่อนให้ทัน อืมแต่ว่าเวลาที่เรียนจะชอบเวลาที่ในวิดีโอคลิปที่พี่พลตรวจการบ้านอะอันนั้นน่าจะชอบมากเพราะว่าเราจะรู้ว่าจุดผิดพลาดอะไรยังไงแล้วพอมาเรียนสดใช่ไหมคะที่เรียนกับพี่พลในกลุ่มอะในในในคลาสจริงอะคือคือพอเวลาตรวจการบ้านนะเราจะรู้เลยอ๋อตรงนี้เราพลาดเออตรงนี้คือแบบอ่ะเราไม่รอบคอบตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะคือมันเหมือนกับพอพี่พลตรวจก็จะบอกเทคนิคเพิ่มเติมตรงนี้แหละอันนี้แหละมันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบชอบมากที่สุดเพราะว่าจะได้เทคนิคเยอะตรงนี้พี่พลจะปล่อยของตรงนี้ <laughs> เออแล้วก็แบบว่าส่วนใหญ่อ่ะมันจะได้แบบเป็นจุดสังเกตว่าอ๋อเราลืมตรงนี้เราลืมมองตรงนี้อะค่ะมันเหมือนเป็นการอุดรอยรั่วได้ตลอดเวลาเลยอ่ะอืม โอ้โหพี่พลมันเกินพอมากมันเกินพอมากจริงอันนี้ไม่ไม่เกินคำเพราะว่าที่พี่พลสอนนะโอ้มันปรับไปใช้กับสินค้าอื่นได้ทั้งหมดเออจริงๆแล้วแบบว่า คือคือถ้าเราทำตามระบบที่พี่พลสอนมาแล้วที่เรา set up ตามหน้าเพจของเรานะอันเนี้ยทำเงินได้แน่นอนและที่สำคัญคือความสำเร็จต้องทำซ้ำได้อันนี้คือที่รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันมันของจริงจริงๆที่แบบว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยพี่พลเนี่ยของจริงเนี่ยคือใช่เลย คือแล้วแบบว่ามันคือเราเราเทรดแล้วมันจะไม่มีคำว่าแบบเราเราได้เพราะว่าเราฟลุกอะ เพราะว่าทุกอย่างเราวางแผนมาเราวิเคราะห์มาแล้วก็ในการจะเข้าแต่ละออเดอร์ใช่ไหมคะคือแบบว่าเรามีการคิดมาอย่างดีแล้วอะบอกเลยว่าเรียนแล้วคือจริงๆแล้วแบบได้เกินคุ้มมากๆจริงๆ โอ้คำแรกเลยคือหลังจากได้วิดีโอ <laughs> คือมันเยอะมาก <laughs> มันเยอะมาก เออแต่ว่าแค่วิดีโออย่างเดียวอะค่ะคือดูดูรอบแรกก็ไปลองไปลองแบบ เองอะ ก็ทำได้แล้วนะ คือคือมันมันว้าวมากที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แล้วอีกตอนที่ทำ backtest ใช่ไหมคะคือ win rate ไปที่แบบเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบคือแบบเฮ้ยเราทำกับเขาได้เหมือนกันเหรอเนี่ย <laughs> คือคือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้อะค่ะอันนี้คือคือเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า เออแค่อันนี้ยังขนาดยังไม่เรียนกับพี่พลในในกลุ่มเลยอะเลยเลยแบบว่า คือมันต้องดีมากแน่ๆนะณตอนนั้นนะคะอันนี้คือจากดูรอบแรกนะแล้วแบบว่าอุ้ยตัวเองมาไกลขนาดนี้ไม่น่าจะล้างท้ายห้องแล้วล่ะ เอ่อวันแรกที่เรียนวันแรกที่เรียนคือ ตื่นเต้นมากแล้วก็เอ่อไม่ได้นอน <laughs> ไม่ได้นอน แล้วคิดว่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนเรียนอะจะง่วงแน่เลยสรุปไม่ได้ง่วงเลยสักนิดเลย <laughs> พี่พลมาก็คือแบบว่าใส่ปับปับปับเลยอะ แต่ว่าคือถ้าถ้าถ้าจากความรู้สึกส่วนตัวนะคะจริงๆพี่คนพี่พลเป็นคนที่ใจดีมากแล้วก็เป็นกันเองกับนักเรียนทุกคนสุดๆเลย แล้วเออคือคือน้องพี่จะชอบเวลาที่ตรวจการบ้านมากๆอย่างอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนที่ตรวจการบ้านอ่ะพี่พลจะเป็นช่วงที่เออจะมันจะเป็นช่วงที่พี่พลปล่อยของมากที่สุดแล้วก็น้องพี่จะชอบจดเทคนิคตอนที่ตรวจการบ้านนี่แหละเพราะว่าพี่พลก็จะแบบว่าอันนี้อันนั้นอันนี้แล้วน้องพี่ก็จะจดเอาไว้อะค่ะคือคือมันจะเป็นช่วงที่สำหรับน้องพี่นะเป็นช่วงที่แบบว่า happy เอา <laughs> แต่แต่ ยกเว้นเวลาที่แบบ เราทำบางอย่างที่เป็นข้อห้ามอย่างเช่นสวนเทนอะไรพวกเนี้ยคือก็จะโดนดุเลยแล้วพี่พลแต่พี่พลจะดุจริงจังมากด้วยแล้วน้องพี่ก็จะโดนบ่อยมาก <laughs> แต่ว่าชอบมากเพราะว่ามันเป็นการย้ำว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือเราทำอะไรที่มันเสี่ยงมากๆตรงเนี้ยค่ะมันมันจะทำให้เราเอาไปปรับแล้วพอเอาไปปรับแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆตรงเนี้ยชอบมากๆค่ะ ไม่เกินจริงเลยสักคำค่ะเข้าคมจริงพุ่งจริง stop สั้นจริงแล้วน้องฟี่ก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ของจริงบอกเลยจริงๆแต่ว่าฝึกโหดจริงเหมือนกัน <laughs> เออ ต้องลองค่ะแล้วจะรู้ว่าทำได้จริงๆ อืม เออถ้าเทียบกับตอนที่ดูวิดีโออย่างเดียวในคลาสของพี่พลนะคะก็คิดว่าพัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะอะค่ะเพราะว่าตอนที่ดูดูวิดีโออย่างเดียวอะตอนนั้นก็ได้ win rate โอ้เจ็ดสิบห้าแปดสิบแล้วอะแล้วพอเรียนในคลาสนะคะที่เจอพี่พลได้คุยกันจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอปรับนู่นนี่นั่นแล้วอะตอนเนี้ยเอาจริงๆที่ที่ส่งการบ้านไปทั้งหมดอะ win rate เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเลยอะแบบเฮ้ยถ้าเราฝึกต่อไปเรื่อยๆนะต้องเป็นหนึ่งในตองอูบ้างแหละ อืม น้องฟี่จะพูดในมุมของน้องฟี่นะคะว่า น้องฟี่เป็นคนที่โชคดีมากๆมากๆจริงๆที่เข้ามาในวงการนี้แล้วเจอพี่พลเลยไม่เสียเวลาไปแล้วก็ไม่เสียเงินไปกับที่อื่นแล้วก็แบบว่า คือค่าคอร์สนะคือเราเทรดได้ขนาดเนี้ยมันเหมือนได้คอร์สมาฟรีอ่ะพี่พล <laughs> คือแบบว่าเราเทรดยังไงก็ได้มากกว่านี้แน่นอนแล้วแบบว่ายิ่งยิ่งเรียนยิ่งมั่นใจมากๆแล้วที่สำคัญคือคือ พี่พลอ่ะใส่ใส่ใจรายละเอียดนักเรียนแต่ละคนมากจริงๆอันเนี้ยคือขนาดไม่ไม่ต้องแบบว่าเอ่อพูดถึงเรื่องแค่แค่ forex นะในบรรดาวงการที่เป็นผู้สอนที่จะใส่ใจขนาดเนี้ยเออไม่ว่าจะศาสตร์ไหนอ่ะแล้วใส่ใจขนาดเนี้ยมันมันหายากอ่ะพี่พลคือแบบ คือรู้สึกได้ตลอดเลยว่าเฮ้ยพี่พลปล่อยหมดจริงๆไม่มีไม่มีกั๊กเหมือนแบบว่าปล่อยความรู้หมดแม็กเลยอ่ะอืมแล้วแบบว่า คือถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ฟังอยู่อะนะคะแล้วมาเรียนกับพี่พลนะจะรู้เลยว่าพี่พลปล่อยหมดเปลือกจริงๆมันเป็นยังไงคือแบบว่าคุณคุณสามารถรู้สึกได้เองเลยอ่ะ อืม เอ่อพูดสั้นๆนะคะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยคุณตัดสินใจถูกแล้วแล้วก็จากเพื่อนที่เคยไปเรียนเพื่อนในคลาสนะที่เคยไปเรียนที่อื่นเล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าคือพี่พลเนี่ยของจริงสุดแล้วแล้วจากที่น้องฟี่เรียนมาน้องฟี่ก็คิดว่าใช่เขาพูดถูกแน่นอน อืมของก๊อปอะมันจะมาสู้อะไรกับต้นตำรับอะถูกไหมใช่ไหมรสชาติมันต่างกันคุณภาพมันก็ต่างกันคือถ้าถ้าหลงไปเรียนนะบอกได้สองคำเสียใจด้วยคุณพลาดแล้ว <laughs>